สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเยี่ยมโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรที่เมืองเหมียนหยางสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปโรงแรมฟู่เลอร์จิ๋วโจว อินเตอร์เนชั่นแนล เมืองเหมียนหยาง ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงสามสิบนาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายเฉาลี่จวิน เลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำเมืองเหมียนหยาง เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานความช่วยเหลือมณฑลเสฉวน และเมืองเหมียนหยางมาโดยตลอด เสด็จพระราชดำเนินเยือนเสฉวนครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ มีโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ระหว่างโรงเรียนจิตรลดากับโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เซียนเฟิงลู่สิรินธร ดำเนินไปได้ด้วยดี มีการแลกเปลี่ยนและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างใกล้ชิด เป็นโครงการที่ดี เป็นตัวอย่างการใช้การศึกษาและเยาวชน ส่งเสริมความเข้าใจซึ่งกันและกัน สร้างมิตรภาพระหว่างประชาชนสองฝ่ายโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำเมืองเหมียนหยาง ตั้งพระกยาหารกลางวันถวาย
ทรงรำลึกถึงความห่วงใยอย่างอบอุ่นของใต้ฝ่าละอองพระบาท โรงเรียนประถมศึกษาเหมีย
เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เสียนเฟิงลู่สิรินธร นายหวังเสี่ยวซง รองนายกเทศมนตรีเมืองเหมียนหยาง และนายเทียงหยง ผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เซียนเฟิงลู่สิรินธร พร้อมด้วยครูและนักเรียน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนอำเภอเป่ยชวนเมืองเหมียนหยางเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทอดพระเนตรสภาพบ้านเมืองโรงเรียนสถานพยาบาลหักพังเพราะแผ่นดินไหวเด็กไม่มีที่เรียนจึงมีพระราชดำริที่จะช่วยเหลือให้เด็กๆมีที่เรียนพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และมีพระราชดำริให้ก่อสร้างโรงเรียนให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อให้นักเรียนที่เดือดร้อนมีที่เรียนเร็วที่สุดการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเวลาเพียงหกเดือนด้วยความร่วมมือของทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีนรัฐบาลเมืองเหมียนหยางและคณะครูซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณจึงขอพระราชทานพระราชานุญาตตั้งชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรให้จารึกไว้ในประวัติความสัมพันธ์อันยาวนานของจีนกับไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทอดพระเนตรเห็นโรงเรียนสวยงามและเจริญขึ้นมากพระราชทานพระราโชวาทในฐานะผู้ใหญ่ให้นักเรียนขยันเรียนรู้จักสังเกตมีน้ำใจต่อผู้อื่น
女士们、先生们，啊，老师、家长、小朋友，大家好。ก็ขอให้วันนี้ก็ยินดีที่ได้มาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง เตรียมตัวจะมาหลายครั้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้แต่ว่าเกิดมีโรคระบาดจึงมาไม่ได้ พอมาได้ก็ คิดเตรียมตัวมาที่นี่ทันที เพราะคิดถึงทุกๆคน การที่ทาง เด็กๆที่โรงเรียนนี้และที่โรงเรียนจิตรลดาได้มา ร่วมมือกัน ได้มาพบปะรู้จักกันนั้นเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย เพราะเด็กเด็กนี่ถ้าได้รู้จักกันเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ต่อไปในอนาคตเมื่อเติบโตขึ้นก็จะได้พึ่งพาอาศัยกัน และ มีซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในชีวิต ครั้งนี้ก็ ขอ ว่าให้ความคิดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมที่ คุณย่าจะกล่าวกับเด็กๆ คือเด็กทุกคนถ้า รักความก้าวหน้าก็ต้องมีความขยันขันแข็ง ใฝ่รู้ แล้วเธอก็ต้อง ตั้งตั้งใจช่างจะเป็นสังเกตรู้จักสังเกตและ มีน้ำใจต่อผู้อื่นสี่อย่างนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ในโอกาสนี้ก็ ขอให้ทุกๆท่าน ที่มาในที่นี้ มีความสุข มีความ แข็งแรงทั้งกายและใจ คิดอะไรให้ สมปรารถนาทุกประการ
โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่ซีรินธรเป็นโรงเรียนประถมศึกษาแห่งแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เปิดสอนวิชาภาษาไทยปัจจุบันจะสอนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาบังคับในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และสอนวิชาภาษาไทยนอกเวลาเรียนให้ผู้ที่สนใจเรียนภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีศูนย์การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีนไทยเป็นห้องนิทรรศการพระราชประวัติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีมุมอ่านหนังสือภาษาไทยและจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนออนไลน์ระหว่างจีนไทยและมีห้องเรียนภาษาไทยหนึ่งห้องปัจจุบันมีนักเรียนเรียนภาษาไทยประมาณ แปดร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้ทรงพระอักษรพู่กันจีนว่าอี้ฉีเชี่ยงเว่ยหลายมีความหมายว่าร่วมกันมุ่งสู่อนาคตพระราชทานโรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่เซียรินธร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่เซียรินธรและโรงเรียนจิตรลดาลงนามใน เอ็ม โอ ยู เรื่องการแลกเปลี่ยนนักเรียนให้มีขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้นักเรียนทั้งสองโรงเรียนได้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมของกันและกันนักเรียนเหล่านี้จะเป็นยุวทูตช่วยสานสัมพันธ์อันดีระหว่างเยาวชนไทยจีนให้แน่นแฟ้นรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปในอนาคตเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่มั่นคงยั่งยืนอย่างรากลงในสังคมของทั้งสองประเทศตลอดไป ในอนาคตโรงเรียนมุ่งที่จะพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมถึงการจัดกิจกรรมเผยแพร่ภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในวันสำคัญต่างๆเพื่อเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพและสร้างอนาคตไปด้วยกัน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมเดอะริสคาตันเฉิงตูพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวนเฉียงผู้ว่าราชการมณฑลเสฉวนเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนนครเฉิงตูมณฑลเสฉวน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองเหมียนหยางมณฑลเสฉวนทำให้ทราบว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วต้องช่วยกันหลายด้าน การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญจึงทรงทำก่อน ส่วนที่ได้เพิ่มคือเยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้รู้จักกัน สนิทกัน ช่วยเหลือเจือจุนกัน แผ่ไปถึงผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องด้วย เป็นการสร้างสะพานทางวัฒนธรรม เกื้อกูลกันและสร้างอนาคตไปด้วยกัน การสร้างโรงเรียนไม่ได้เป็นเพียงสถานที่หรือสิ่งก่อสร้างไม่มีชีวิต แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้มีชีวิตด้วยการศึกษาการส่งนักเรียนแลกเปลี่ยน เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ความคิด โรงเรียนจึงเป็นแหล่งเพาะคน รวมคนให้มีความรู้มีคุณธรรม ประชาชนจะมีคุณภาพก็ด้วยการศึกษา การเรียนการศึกษาให้ดีต้องตั้งใจเรียนรู้ รู้จักสังเกต รู้จักจัดเวลา จึงจะมีบุคลากรที่มีความรู้ มีคุณธรรม มีความคิดที่ดีงามก้าวหน้าไปพัฒนาประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายรัฐพล นราดิศรผู้ราชการจังหวัดพะเยาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานวิทยาพวงงามที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงกำลังพลชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกหนึ่งสาม โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ขณะตรวจการจัดทำซุ้มประตูในพื้นที่บ้านกำปงบูเกะหมู่ที่ เจ็ด ตำบลบาตง อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณถนนสาย สี่ศูนย์หกเจ็ด บ้านบูกาฮิเล หมู่ที่ หก ตำบลบาตง อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญตะกร้าสิ่งของของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานประคองสุทธนังซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานประคองอย่างหาที่สุดไม่ได้ ส่วนที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกศักดิ์พีเพชรเรือนทองอาสาสมัครทหารพรานอนันต์บือราเฮงอาสาสมัครทหารพรานเปาซีเจเตะและอาสาสมัครทหารพรานมะกอเสอูมาเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นวันที่สอง ที่อาคารเรียนรวมวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นวันที่สองโดยวันนี้ได้รับฟังการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาจากคณะผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะเพื่อยกระดับและพัฒนางานกิจการนักศึกษาทางด้าน Hard Skill และ Soft Skill ที่มีความจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่ไปกับความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยรวมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านทุนการศึกษาสวัสดิการและงานธุรการต่างๆตลอดการเรียนในมหาวิทยาลัย โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันและรับฟังความคิดเห็นด้านต่างๆจากคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และในช่วงบ่ายเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการยกระดับกิจกรรมนักศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยมีนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษาและนายกสโมสรแต่ละคณะเพื่อนำเสนอแนวคิดในการจัดกิจกรรมและวิธีบริหารสวัสดิการให้ตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของนักศึกษา
ช่วงนี้ขอเชิญชมพระ